ไอ้ยักษ์ใช่ไหม ลุงให้แกพาข้ามาหาพี่พัดแล้วพาข้ามาที่นี่ทำไม
คุณโฉมรอหน่อยนะขอรับ เดี๋ยวคุณพัดคงมาครับ
ข้าต้องการพบพี่พัดเดี๋ยวนี้ มีใครรู้บ้างว่าพี่พัดอยู่ไหน
อ๋อ คุณหนูเจ้าขา นางม้วนเนี่ยมันพอจะรู้เจ้าค่ะ
รีบพาข้าไปเดี๋ยวนี้
นางม้วนไปเลยเร็วๆเข้า เออ เจ้าค่ะ